สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ FIFA สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับโหมด Player Career Mode นะครับทุกคนนะ ก็มาอยู่กับ part ที่ สิบสาม แล้วปะ กับ ถ้วยนานาชาตินะครับ ก็กำลังก็คือแต้มตัวนี้นำและ หก แต้มนะครับ ว้าว อันนี้นะครับเป็นข่าวนะครับหน้าหนึ่งนะครับ ก็ชัดประตูไซประตูชัยให้ทาง เรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับ เพื่อเราแล้วก็นานเดสนะครับย้ายทีมนะครับ มูลค่า สามสิบสอง ล้านปอนด์นะครับ ยอดไปเราไปเจอกับบายาบายาอะไรนะ ชื่อตัวนี้จะไม่ได้ไปนึงนะ เลอันบายาโดรินะฮะบายาโดรินะสำหรับทีมนี้ โอ้ไม่ค่อยฟิตเลยร่างกายแต่ก็ต้องเล่นนะครับ ตามยถากรรมไปนะครับ ก็ยังเป็นยิงไปแล้วนะครับสี่ลูกปะสำหรับสำหรับ เปิด
The man to watch. Amid rumours that he's leaving the club, he starts today live on E A T V.
ถ้วยนานาชาตินะ ครับ กล้องก็ จับมาที่ช้างไทยเราเลย ก็อายุ สิบเก้า เองนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงไป เรื่อยๆนะครับ
Well, it's a city where football is a big part of the local culture.
เราเปิดบ้านนะครับการมาเยือน ของ
Welcome to the Mestalla here in Valencia.
บายาโด รินะฮะเลอันบายาโดรินะ ครับ
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
น่ากลัว อยู่หรือเปล่า
And we have pre-season action to bring you with the final group stage game moments away.
ทีมนี้ก็เป็น ทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งนะครับทุก คนแต่ว่าเราไม่เคยกลัวนะ
It's Salzburg, and they take on Real Valladolid.
ครับ เพราะว่า ฟอร์มทีมเรานั้นดีจัด สัมผัสได้
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a really good tournament so far.
บังไว้ ไม่ได้สกัดได้สวย บอกแล้วทีมเรานั้นมาแรงครับช่วงนี้นะ ใครก็หยุดไม่อยู่ ยกเว้นทีมใหญ่ๆนะ
Bernardo. Good movement. Oh, that's a well-timed pass.
ไปโอ้โหสวยจ่ายลูกนี้เรียบร้อย ครับ
And a goal!
จ่ายลอดขา ทุกคนเห็นไหม
Just what the fans wanted to see.
สวยงามมากมาถึงก็เปิดประตูเลย
The ideal way to begin.
ครับ ประตูขึ้นนำแล้วของ เรดบีเรดบูลซัวบวกนะครับทุกคน จากช้างไทยเรานี่เองนะครับ สุดยอด ลูกจ่ายลูก นี้นะครับลอด
Well, let's look at this again.
ขาเลยนะครับ
To pick out this pass shows wonderful vision.
ผมเห็นเพื่อนหลุดนะครับ
It's inch perfect.
เลยจ่ายลอดขาไปเลยครับแล้วก็เพื่อน
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
ซัดเต็มข้อลอดเต็ม แข้งเลยหายเลยครับแม่ลีล้ำ แน่นอน
What an emphatic finish that is.
ไม่อยาก เชื่อว่าไอ้ช้างใจใจกว้าง
Marcos Junior
ใหญ่กว่ามหาสมุทรก็ใจของช้างเนี่ยแหละครับ
Chang.
ไปคืนเพื่อนก่อนเอ้ยคืนย้อนหลังไปนิดนึงโทษที
Hidder Arvist. Berned.
สวยหลุด
Excellent vision.
ยิงโอ้ โหติดเซฟ
Well, the keeper performing brilliantly.
อ
Well, that's just incredible.
ืม
He reacted so quickly there.
อุตส่าห์หัก หลบมาอย่างสวย ลูกนี้ ยิง
Can he convert?
โอ้โหติดเซฟอีก แล้วโอ้โห
Oh, fine stop.
พลิกปุ๊บยิงปั๊บ ไม่ได้โยนบอลแรงกูวะ เฮ้ยได้เลยเสียบอลเลยทุกคน
Sean Weissman.
แม้กองหลังเราโหด อยู่
Now, do they mean business on this occasion?
ชนะยูฟ่ามาได้อะยิง โกเราโคตรเหนียว
And credit is due for that good piece of defending.
ได้แชมป์ยูฟ่ามาคุยหน่อยนะครับ คุยได้ทั้งวันนะครับแชมป์ยูฟ่าเรา
Bernardo.
<laughs> บังไว้หมด
Sanchez. Well, they've won the ball back quickly.
สวย ตักบอลได้สวยวะล่ะ ยิง
Takes the shot. Well, closed down straight away.
ยิง โอ้โหยิงไม่ได้ห่างตัว อะไรวะวันนี้
Oh, big chance.
อุ้ยติด เซฟ
And still danger here. Well, good defending. Clattered out of there.
อืมไม่ได้
Looks interesting.
ยิงโอ้โหตรง ตัว
And the keeper more than equal to it.
อะไรวะเนี่ยวันเนี้ ย ไปเพื่อน โอ้โหโอ้โหเพื่อนหลุดว่ะ
Real chance. And thumped away.
สกัดไป ได้โอเค ไปคืนเพื่อนก่อน อู้ยิงไกลโอ้โหติดเซฟปลายมือ
Let's fly here. Oh, incredible save. And he snuffed out the danger.
แล้วก็ มุมไกลไปนะฮะ ลูกยิงเพื่อนไม่แรงพอด้วย แล้วก็มุมแคบด้วยครับใช่ โอ้โหหลุด ไม่ไม่หลุดเพื่อนเราเร็ว อุ้ยเพื่อนเราคว้ามาก่อนกัปตันทีม
Well read to win possession back.
ใช่ป่าวะไงเพื่อนลูกนี้ ยังไม่ได้เหมือนเดิม ชิบหายหลุด แย่งมา แย่งมาเฮ้ย โดน
Well, that is how to nullify the opposition.
สาขึ้นน้ำได้แล้ว โอ้ยข้างบนหลุดชิบหายแล้วหลุด
Intelligent threaded pass here.
โดนไหมน่ะ
It just needs to remain icy cool.
อย่า ทดเวลาด้วยชิบหาย
Opportunity here.
ทดเวลาด้วยโอ้โหติดเซฟ
Well, there's a keeper on song.
Well, how did he stop that?
ยิงเบาแล้ว ก็ติดเซฟ
That's just unbelievable.
เสียววูบวาบ
A chance then for the respective
หลบเจ็ดคนแปด คนเหมือนมิสซี่ได้ปะ
Sean Weissman. Ruben Alcaraz.
โอ้ยหลุด เราจะไม่เลี้ยงเล่นแหละ แต่โดนขึ้นมายุ่งเลย
Promising sequence.
แย่งมา แย่งมาเอ้ย
And let's give credit to the defending.
ติดติดบล็อกติดบล็อกโอ เค
Tremendous block.
แย่งมาเพื่อนแย่งมา
Weissman.
แย่งมา แย่งมาเอ้ยโดนยิง
Can he convert?
โอ้โหชน เสาโอ้โหโชค
Oh, it's off the post.
เฮ้ยเคลียร์บอล เฮ้ย
Could be.
โอ้ติดเซฟโอ้โห
Goalkeeper getting in the way. Superb save.
เกือบโดน โอ้ยโอ้โหเล่น
Quite possibly a yellow card as their flow was stopped.
แรง แดงไหมน่ะ โอ้โหลูกนี้
Now they're going to alter things.
แรง จัด
Here's the substitution. Short and along the ground. Can he put it away?
ยิงโอ้โห ไม่ได้
Vital intervention.
มงไปไกลเพิน โกก็ top form ด้วยแถมเสา
They will now make use of their substitutes bench.
top form อีกต่างหาก ชนเสาชนคานบ่อยมาก มีดวงมีคนมีดวงอะ ครับ
Can someone get on the end of this?
เฮ้ย เนี่ยนะ
Oh, off the post, still alive.
<laughs> ชนคาน อีกแล้ว
Well, he did what he had to do defensively.
บอกแล้วเสาบวกสิบคานบวกสิบ
Well, it was certainly a chance to get back into the game, and you have to say they're a bit unfortunate,
ทุกคน ช่วยเกมรับก่อน เดี๋ยวแพ้
but they do need to finish off one of these chances.
He's got the right idea with that pass.
ชิบหาย แล้วยิงออก <laughs> สอยนกไปหนึ่งตัว
Oh dear, oh dear. Opportunity.
อ้าวหลุด เฉย
Opportunity it is.
มาได้ไงวะเนี่ย ยิง โอ้โห
Good technique in terms of how he struck it.
หักคอเกิน
Can they do from here?
ไม่ได้ ยิง
Could be.
โอ้โหเรียบร้อยประตูแรกมาแล้วของแมตช์นี้ของ Na Tee
Looking really relaxed and confident, and not giving the opposition much of a look in.
เฮ้ยของช้างนะครับ ช้างไทยเรา โอ้โหสวยงาม ลูก นี้
Well, here we can see it again, and it's all about the pace of the passing.
ลูกนี้ แบบสวยงาม
One touch, slick movement, and then what a finish.
จริงครับ โอ้โห
That's been hit with such power and pace.
หมดสิเซฟ ลูกนี้
The keeper has no time to react.
โอ้โหคมจริงๆนะฮะยิงจนได้ต้องไปอังกฤษแล้วเอ้ยอ้าว
It's a brilliant strike.
That's how to rob them of possession.
เอ้ยหลอกไปได้เฮ้ยโอ้โหติดตัวเดียวเอง เสียดาย
A glorious chance.
ยิง โอ้โหเรียบร้อยลูกที่สองโอ้ย
That's his brace. They just can't keep him quiet.
ยิงสองใจหนึ่ง หาช่องอย่างสวย โอ้หาช่องสวยจัดจัด โอ้โหยิงอีกแล้วครับสำหรับไอ้ช้างไทยเรา
Just look at this again. The combination play in the top third of the field was so precise.
โอ้จอม ทำลาย ประตูจริงๆนะ ครับ เด็กนรก
And then the shot is emphatic.
โอ้แล้ว โอ้โหลูกนี้
He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
เสียบมุมไปสิ ครับ มุม
What a good finish.
เสียบเสาดิพูดผิด
It has to be, surely.
เฮ้ย ชนเสาโอ้ยยังไงได้แฮตทริก
Well, the post got in the way. A goal! An exceptional performance, this. Four to the good now.
สี่ศูนย์เฉย ถล่มสยับเลยครับ สวย ยิงโอ้โหยิงออกสอย
Chances on.
นก
Not to be for him. He went for power over place.
ฝึกเลี้ยงอยู่นะครับจะได้แบบคล่อง
Perez. And there goes the final whistle.
ๆชนะไปนะครับสำหรับ
And the home fans are going to be happy about this outcome.
ช้างยิง ไปสองลูกนะ ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์ นี้
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good individual performances.
ก็รู้เลยนะว่า
We saw an attack which was always...
ใครได้ถ้วย ใครได้ เอ็มวี
Bernardo.
พี ก็รู้เลยเหมือนกันนะครับ
Good movement.
โอกาสยิงรอบแรกก็เหมือนเอ่อครึ่งแรกก็เยอะอยู่นะ แต่ทำประตูไม่ได้นะครับ ยิงสอง เอ็กซ์หนึ่งครับสำหรับแมตช์นี้ โอ้โห semi-final นะครับทุกคน ชิงเอ่อรอบลองลองชิงชนะเลิศนะครับ ก็เราก็เจอคิโลน่านะครับทุกคนนะ ไป กลัวอะไรอ่ะ เราโหดอยู่แล้ว ไม่ค่อยฟิตนะ ลงแค่ครึ่งแรกพอถ้ายิงได้นะ ยิงไม่ได้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนออก ยิงถ้ายิงได้เดี๋ยวเปลี่ยนออกนะฮะ ถ้ายิงไม่ได้ก็อยู่ยาวครับ โอ้ยรอบรองชนะเลิศนะครับ สุดติ่งจริงๆ
It's very much a temple of football, the Santiago Bernabeu, right here in the Spanish capital, Madrid.
สำหรับแบบนี้นะครับเจอกับ คิโล น่านะครับ น่าจะใช่ นะ
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson. And coming right up for you, action from the European International Cup semi-final.
นะ เจ็ดจุดห้านะครับ
It's Salzburg
ต้องทำเรตติ้ง
against Girona.
เจ็ดจุดห้า
Well, we're now down to the final four, Derek. It's been a great tournament up to now. Good preparation for the upcoming season, and both teams would love to get to the final in a few days' time to cap it all off.
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้วิ่งหาช่องก่อน รีบทำประตูรีบเป็นออก โอ้ยเลี้ยงไปไหนวะเนี่ย
A good and fair challenge, Stuart.
เสียบอลเลย ผมผมผม
Well, the best players are the ones that can play in tight areas, and he can certainly play in tight areas.
เห็น ตารางอันดับเขาอยู่อันดับสิบ ห้านะหมายถึงเรื่องจริงอะ
He wriggles out of situations, he can find that penetrative pass, and he's such a good player when he gets the ball out of his feet and gets shots away.
<laughs>
He could be the outstanding player today.
ไป
And there to intervene.
อ้าวไม่ได้เพื่อนใจเสีย What the fuck คือโดนแล้วโอ้โหขึ้นหน้าไปสี่คนห้าคนอะไรวะน่ะทีมนั้น กองหน้าเขาเยอะจังวะ
Alex Gallar.
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ลงเยอะดีกว่าเรา อะ
That's how the situation developing.
โอ้โหโดนไปแกเฮ้ยเขาเล่นดีจังวะชิบหายหลุด
Oh, good vision.
โอ้โห เปิด โอ้โหหยอดไปโอ้ โห
And there we go.
โดนขึ้นนำ ก่อน
It is the ideal opening.
ไม่อยากจะเชื่อว่า Red Bull Salzburg จะถูกขึ้นนำก่อน โอ้โห อะไรครับเนี่ยนาทีที่สิบสองอยู่ดีก็โดนขึ้นนำ และหลุดอย่างนี้กองหน้าเขาเพียบเลยจริง หลุดแบบโล่งๆโอ้โหสกัดไม่อยู่ เปิดไปสวยงามมากโหเล่นดีจังวะ
So underway again here, one nil the score.
เอา แล้วนะครับ ลางไม่ดีกับความผมไม่ค่อยฟิตด้วยนะครับ
Could be troublesome.
ยิง โอ้โหติด
And the keeper more than equal to it.
เซฟ เดอะแบกของจริง
So it will be a throw-in.
อ๋อเพื่อนโอเค
And space for the cross. And he takes it on.
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้
And he's done it!
อยตีเสมอได้จากไอ้ช้าง
Parity again! A magnificent game unfolding.
โอ้โห มหาโหด นี่มันโคตรเทพไอ้ช้างมันโคตรเทพ โอ้โหลูกนี้ ยอมเลยครับลูกนี้เฮทั้ง สนามไปคนเดียวไม่พึ่งเพื่อน
Well, here you can see it again. Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
ปาก ปาก
That's a top-class goal.
ยิงโอ้โห มันคมจริงๆว่ะไอ้ช้างเนี่ย แม่งอย่างกับ มีด
So the ball is rolling again at one all.
คมคม อย่างกับดาบสมุไรแล้วนี่ไม่ใช่มีดธรรมดาครับ ตัดบอลด้วยเล่นโคตรดีครับ ไปเพื่อนทันเปล่านะ เฮ้ยทันโอ้โหเพื่อนทันโอ้ ยแต่ว่า
Well, not cleared away completely.
มันกระเดวมันกระดอน
Ability to keep hold of the ball there.
โอ้ยโอ้ย ส่งแล้วติด บังไว้เพื่อน
Well, the attack looks promising.
ยังจะไปได้อีกเนาะ
Level here, but the pressure escalating.
ไปเพื่อนให้เพื่อนดีกว่า
Oh, terrific pass.
เอาหลุด หลุดเรียบร้อยขึ้นนำ
He's got to continue his run. And a goal!
เนี่ยแหละ
He's put it away!
ทีมแชมป์ยูฟ่าจำไว้น้อง
A celebratory moment.
จำไว้นะ ลูกนี้
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
ไม่ได้ก็ ส่งให้เพื่อนเพื่อนแทงต่อ
But when he shoots, I expected him to go across the goalkeeper.
เออต้องเล่น อย่างนี้ดิห่วงบอลไม่ได้แล้วเรา อะ
He should...
Chang. Opportunity it is.
ยิงโอ้ เรียบร้อยสามหนึ่ง
And there it is. But hang on, the flag has gone up and it's not going to count.
โอ้ ต่อบอลอย่างสวย เอาล้ำเหรอ
Well, it was a close call, but he is just offside.
เอาล้ำทุกคน โอ
Good finish, mind you.
้ แต่เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนไม่น่าส่งคนนั้นอะ ล้ำใครวะล้ำผมเหรอ ยิง
It has to be, surely.
โอ้ยติดอะไรวะ
And he's outdone himself.
What the fuck
Wonderful save there.
โอ้ย
And the first half is in the history books here at the Bernabeu.
ลูกที่ สองไม่มา
Lovely ball over the top. And not the best clearance.
ได้ ส่งอะไรกูเนี่ย โอ้ยหม่งเขาเซฟ
Simple catch, really.
สวย
He has time to play it over.
โอ้โหจะโดนไหมเนี่ย เสียวอ่ะ งานหยาบแล้ว
What a finish!
โอ้โห ยิงออก
Well, it was a brilliant break, but no goal as a result.
ไม่ตรงกรอบนะครับไอ้น้อง ไปฝึกเอาใหม่
Well, forget the finish and just admire the way they counter-attack there.
เปลี่ยน ตัวนะครับฝั่งฝั่งนู้นนะครับ
They did it with such pace and quality.
ฮิเลน่านะฮะฮิโรน่าฮะ
If they want to get something from this game, they're going to have to improve in the final third.
อ้าวหลุดเฉย
Chances on.
ยิง เรียบร้อย
Goes! He's made it a brace for himself.
ลูกที่สองมาจนได้
No stopping him, apparently.
อยู่ดีก็วิ่งหลุดไปเฉย โอ้ลูกนี้
Well, here we can see it again.
อยู่ดีก็วิ่งหลุดไปเฉย
It's a beautifully weighted ball behind the back line, and when he gets onto it, he decides to go for power.
ครับ หลุดแบบงงๆ แล้วความเร็ว ความเร็ว สปีดต้นนั้นก็เสร็จดีครับ ยิงไม่ ห่างตัวมากแต่
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
แรงนะครับ พูดถึงเราเปลี่ยนออกก็ได้มั้งเนี่ยเดี๋ยวมันรอบชิงชนะเออเปลี่ยนออกดีกว่าทุกคน
Kamara.
เพราะว่าเดี๋ยวเรามีชิงชนะเลิศนี่หว่า เดี๋ยวไม่มี แรง
Marcos Junior So easy on the eye, that counter-attack, but no reward for them.
อ่ะเราออก แล้วนะพักแล้วนะฮะ น่าจะไม่ แพ้นะฮะทุกคน น่าจะไม่
Yeah, it was all good until the final effort.
แพ้
It just shows how devastating they can be on the break, though.
เปลี่ยนตัวนะครับสำหรับเอาผม ออกนะครับ โอเค ไม่แพ้นะเพื่อน นำขนาดนั้นแล้ว เท่าไหร่ สามหนึ่งโอเค ต่อไปรอบชิงชนะเลิศนะครับ โอ้โหแมนแบตอีกแล้วนะฮะสำหรับไอ้ช้าง ครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ เจอกับอันเมเรียนะครับทุกคน <gasps> เคยชนะไปแล้วนี่หว่า พี่หยองอะไรล่ะ นี่เนี่ยก็พอฟิตอยู่นะครับ มีซานเชสด้วยนะ อันนี้ซานเชสไหนวะเนี่ย นี่ กล้องจับมาเลยครับ
All eyes on one man. Amid rumours that he's leaving the club, he starts today live on E A T V.
จอม ทำลายประตู จริงๆไอเด็กคนนี้ มีเด็กคนนี้เหมือนมีแชมป์อยู่ครับ แชมป์อยู่กับมือครับ ชิงชนะเลิศครับทุกคนสำหรับถ้วยนานาชาตินะ
Well, the players here at the Estadio Santiago Bernabeu are going to have the sun shining down on them.
ครับ ยุโรป ครับ
They'll be looking forward to that, no doubt.
สเปน นะครับทีมจากสเปน
I'm Derek Ray, and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
ไป
And we have action from the European International Cup final just moments away.
พี่หยอง เจ็ดจุดห้า นะครับเรต ติ้งแล้วก็ หรือ
It's Almeria facing Salzburg.
ทำประตูให้ได้แล้วก็
Well, it's been a really good tournament so far, Derek.
ช่วยเพื่อน ทำประตูนะมีส่วน ร่วมในการทำประตูนะครับ
Let's hope the final can do it justice.
ไป
The quality of football and entertainment has been excellent.
ต้องทำได้อยู่แล้วนะครับชิงชนะเลิศ เราจะไปหยองได้ไง
Pre-season games can often be lethargic affairs, but that's not been the case here.
ไม่แพ้หรอก นี่ เป็นทีมแชมป์ยูฟ่า
And the advantage accrues to the attacking side.
ได้ฟาวล์ด้วยได้ได้ เปรียบด้วยครับ ว่าไงเพื่อน ไม่ได้ส่งถุงไปเพื่อนเลย
And an effective clearance.
โอเคแต่วันยังอยู่ที่เราอยู่บุกอย่างหนัก
Ned. Opportunity.
อืมไม่ได้ งานหยาบแล้วครับโดนแย่งไม่ได้แล้วอัลเมเรียบอลอยู่ที่อัลเมเรียตอนนี้ อ่าเปิดมาอย่างงี้ก็เสร็จดิ สวย คืนเพื่อน ยิงโอ้ ยิงออก
Well, he missed the target and then some.
เฮ้ย
Wide it went.
เสียดาย ฮะ
The speed of that movement that causes defenders so many problems.
แย่งกับ เพื่อนชิงชนะเลิศนะ เว้ยอย่ามาแพ้นะเว้ย
He's got great pace, he gets one v one against the goalkeepers, and nobody can recover.
เออสวยโอเค เวลาบุกไปใกล้ๆ แล้วเสียวๆทุกที
Over the touchline for a throw. Pulls it back.
ยิงโอ้โหติดเซฟ
And how about that for a save?
อืมพลาด
And a throw in it's going to be.
แต่เราก็แบบหาช่องจนยิงได้นะพูดถึง หลุดไปเนี่ย
Well, let's see if something comes of this.
อันเมเรียจะมาแพ้อันเมเรียไม่ได้
Robertone.
สวย ไปโอ้โหไม่ได้ อ้าว
Oh, what's he gone and done?
ยิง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 สวยเย็ด
one nil, a fully deserved advantage based on what we've seen.
มาแล้วลูก แรกขอบคุณ เพื่อนมาก อืมไอ้ดำนี่โหดจริงๆไอ้นี่ตั้งแต่นู่นแล้วนะยูฟ่าแล้วนะยิงอย่างเดียวเลยมันชื่ออะไรคอติคอติอะไรอย่าง เค โอ ทีไอ
Well, first of all, where's the defending?
อะไรไอ ที อะไรนี่อย่าง
They're all over the place. But give him some credit.
เราจ่าย เสียแล้วมันแทง
That's a good finish.
ผิดพลาดทาง
Great composure.
อันเมเรียนะอันเมเรียผิดพลาดนะ
Every pass hitting its target.
ยิงโอ้ โหติดตะตุ่มแมว
Superb block.
ติดตะตุ่มยึดคก ชิงชนะเลิศต้องได้แชมป์แล้วแหละบอก
Lasso.
เลย
Well, as of play it goes. To advance, and a lot of options here.
ยิงตามน้ำโอ้โห
Great reflex action.
ตามน้ำแม่งก็ไม่เข้า
Well, that should have been a goal.
อะไรมันจะ เหนียวขนาดนั้นไอ้โกนี่
Mind you, it's a brilliant...
สวยสกัดมาโอ้ยแต่ว่ายังเข้าทางเขาอยู่ ก็ชากไปแล้วโอ้โหเร็วจี
An awful lot of green space to run into.
เร็วจัด เราเลี้ยงออกเอง
And as of play it goes, throw in coming up here.
<laughs> กด เบอร์กระชากดู แต่ดูอะไรก็ไม่รู้ ดูสาวข้างสนามแน่ๆเลย
Options available.
เฮ้ยโอ้โหหลุด
Defenders need to cover.
พระเจ้าแล้วโล่งๆโอ้โหโดนจนได้ตีเสมอ
He's caught that so well.
ว่าแล้วจะไม่หมู
A goal of the highest class.
ไม่หมูแน่ๆแมตช์นี้
Fantastic technique.
เอาแล้วไม่หมูแน่ๆครับ โดนลูกตีเสมอ แล้ว ครับเขาตีไข่แตกได้แล้ว
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so
โอ้
Keep passing away.
โอ้ไปไม่ได้
Chances on. Will he?
ยิง เรียบร้อ ย
And a goal!
อ่ายิงคืน
Just like that, they're back in front.
ครับ อืมลูกนี้ต่อบอลโคตรสวย โอ้สวยจริงๆ ครับลูกนี้
Well, let's have another look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
รอเพื่อนก่อนจะจ่ายนึก
They've played really well so far.
ว่าจะไม่จ่ายซะแล้วแล้วลูกนี้ยิงเรียบๆเข้าไปเลยครับ นิ่มๆครับ กินนิ่มครับ
Well, Alex Centelles.
ไปแล้ว ไปแล้วหลุด
And space to cross it.
แล้ว ติด โอเค
But defensive efficiency there. And it crossed the touchline, so a throw in here.
เปิดไปติดอยู่
And it still could be dangerous.
โอ้สกัดมาได้ ชิบหายยัง โดนอยู่
This could be the equaliser.
โอ้โหโดนตีเสมออีก แล้ว
And it is the equaliser.
เป็นลูกเสียจากเรา ด้วย
Well, now, that could be a huge turning point in this game.
โอ้ โหขอโทษเลยเพื่อน
They carry the momentum.
บอกแล้วไม่ยากแมตช์นี้ยิงกันมันเลยตอนนี้
Well, here it is again.
ล่อไปสี่ประตู แล้วครับสำหรับ
And if you are going to clear the ball, you have to get height and distance on it to give your defence time to readjust.
แมตช์นี้ ยิงกันจนเป็นสี่ประตูแล้ว แต่เกมไม่จบเว้ย
And they don't do that. It's a poor clearance, and suddenly the ball's in the back of the net.
โอ้ ครึ่งแรกจบไปแล้วนะครับ
And the first half is in the history books here at the Bernabeu.
มันดุ เดือดจังวะชิงชนะเลิศเนี่ย เดือดตลอดเลยไม่มีง่ายๆงานง่ายๆเขาเลยเว้ยงานหนักตลอด
De La Hoz.
อ้าวยิงก็ได้ใช่ครับ ไปเพื่อน
He's got the right idea with that pass.
ติดไป
And the referee has awarded a corner following that touch.
แย่งบอล ได้
Who can they pick out? It might be. Can he put them in front?
ยิงเรียบร้อยจ่ายอย่างสวยแล้วเพื่อน
Yes, is the emphatic answer.
ซัดเข้าสามเหลี่ยมบน
And you have to say it was on the cards.
ไปเลยครับ สามสองครับยิงกันสนั่นจริงๆครับคนนี้ล่อไปสองลูกแล้วเพื่อนเรา จ่ายหนึ่งยิงหนึ่งครับสำหรับเรา อะไร เอาแค่ชนะพอนะชิงชนะเลิศเราต้อง
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, while the movement in the box is equal to it.
ได้เป็นทีมหน่อย โอ้โหแล้ว เพื่อนพลิก ยิงอย่างสวยสวยจริงๆหวังพึ่งได้นะไอ้คนนั้นไอ้ดำนั่นน่ะ
It's such good timing. What a goal. Well, it's an exciting transfer, isn't it?
Oh, they might score here, Stuart.
ยิง
And the keeper stretching to deny him.
โอ้โหติดเซฟ สายยิงอยู่แล้วอ่ะ
And a substitution.
เอ้ามงไปไหนวะนะกู
There to take it away.
สวย ยังได้บอลอยู่
Marcos Junior Oh, good-looking run.
เอาขอโทษอะไรกันแย่งกันเองวะเนี่ย
But a good piece of tidying up.
หลุดนะน่ะระวัง
Lasso.
ตื่นเต้นชิบหาย เฮ้ย
This could level it.
เฮ้ย
And it is the equaliser.
โอ้ย ตีเสมออีกแล้วยิงกันไป
Parity now.
หก ประตูอะไรวะเนี่ยทีมนี้
And who's to say what's going to happen next?
แมตช์นี้ยิงกันสนั่นจริงๆโอ้ยิงกันแบบไม่เหมือนไม่มีโกอ่ะ โอ้ยิงกัน แบบ
Well, as you can see, it was a fairly simple finish in the end, but you still have to be in the right place, keep your composure and finish it off.
แล้วมันไปได้ไงวะ ลูกนี้ โอ้มันทะลุหลุดช่องมานี้นี่เองแล้ว ก็โอ้เสาสองเลยคมจริง
And that's exactly what he did.
โอ้ ยิงกันสนั่นจริงๆว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย
Well, they've restarted the game, and it's three apiece.
ไม่งาน ง่ายนะครับชิงชนะเลิศอย่าง นี้ นึกว่าจะงานง่ายนึกว่าจะได้ถ้วยง่ายไม่นะครับ เห็นเจออเมเรียนี่ยิ้มเลยไม่ได้ไม่ยิ้มไม่ได้นะครับงานหนักเลยฮะ โยนไป
Might be able to produce from this position. Well, can they make one of these passes count?
โอ้ยโอ้โหชงไม่ติด
Oh, but they've lost it now.
จกไม่ติดจกไม่ติด
Breaking at pace.
ชิบหายหลุด โอ้โหหลุดอีก
Oh, and a perfect ball now.
แล้ว
How about this?
อ้ายเสียว โดนนั่นน่ะเออโอ เค
A really vital interception.
โอ้จ่ายเสียเอง เกือบแล้วไปคืนเพื่อนก่อนไปไม่ได้
Kamara.
แคบไป
Bernardo.
โยนไปเพื่อน สวย นั่นแหละ โอ้โห
Well, a top-notch piece of defensive judgment. Now a decent position. Could be troublesome.
โอ้โห ไม่ได้
Alert defending.
อืม ยากจัดเลย ยากจัดเลยทุกคน
Well, he'll be irked with himself.
อ๋อล้ำ
Ran into an offside position.
<laughs>
So making the substitution now.
โหย
Chang.
สวย นั่นแหละ
In possession to give them the lead, maybe.
ยิงเรียบร้อย yes
And this time it's in!
ขึ้นนำอีกรอบครับ ยิงกันไปกี่ตู
Fabulous goal!
เจ็ด ประตู
And just look at the celebrations.
<laughs> ยิงกันโคตรหนัก โอ้ ยิงกันเป็นเจ็ดประตูแล้ วจะขึ้นสิบประตูเนี่ย
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
มันสู้ ดูเดือดจังวะ
He makes the perfect connection and he has so much pace on it.
โอ้ อะไรวะเนี่ย
It's a great goal.
สู้เดือดจริงๆครับ โอ้นึกว่าจะงาน ง่ายไม่
What a big moment in the dying embers.
งานยากครับ
Will it prove decisive here?
งานนี้ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
And into the
โอเค
Sekou Koita.
เอา
The high press was very much on. Options in the centre. Gives it a go.
ปันโอ้โห ติด
Body in the way.
ช่วยเกมรับก่อนนะฮะเดี๋ยวแพ้
Alex Centelles.
นี่โดนตีเสมอช่วงท้าย เวลาแล้วต้องมาต่อเวลาอีกเหนื่อยเหนื่อย
It's with Mukudi.
โอเค
Take it away.
สวยมากเพื่อน
Moving the ball forward with purpose. And it's a quality pass.
สวย พาส โอ้โห
Well, it nearly worked out.
ไม่ ได้
And a fine interception.
ส่งใกล้ไป ได้ โอเค เพื่อนสกัดไม่ได้
Will it happen for them? Teammate in support.
สวย
Well, it might still work out for them.
ยิงซ้ำ โอ้โห ยิงติดอีก
What a vital intervention.
โอ้ย ยากเย็นขนาดนั้น วะ
Well, that would have been game over.
ยิงต่อต่อติด บล็อกอีก
But unless they show more quality going forward, there's just no way back.
ไม่ใช่วัน ของเราจริงๆ ต้องเล่นเกมรับเท่านั้น
Attacking though they might be.
เดี๋ยวโดน โอเค
Went in strongly, decisively.
ยื้อก่อน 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 ขึ้นหลัง ยื้อ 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 ยื้อ
Well, if you're wondering about added time, two minutes it'll be.
ยื้อก่อน ยื้อ ก่อน ขอเล่นทุเรศนั่นแหละ เดี๋ยวแพ้
Marcos Junior
บอกให้คืนหลังไม่ยื้อให้เพื่อน โอ้
An alert piece of defending.
โหยังจะติดอีก โอ้ ชิบหายแล้ว โอเค เย่
And there goes the final whistle.
ชนะ
Winning any pre-season tournament serves as a big morale booster, Stuart.
เอาถ้วยไปได้ครับ สะสมถ้วยหรือไงวะเนี่ย ฮ่าฮ่า
Well, it certainly does, Derek.
สำหรับแมตช์นี้นะ ชนะไปครับ
It's a good win for them and great preparation for the season ahead.
สี่สาม สู้กันหนุกมาก
The manager will be pleased with this. He's got a lot of good things to take from this tournament.
โอ้โห สวยจริงๆ
They've been outstanding.
ยิงกันแบบแม่ง
Yes, laying down a marker with the campaign proper in mind.
เจ็ด ลูก
Absolutely ideal.
โอ้ยิงกันเจ็ดลูกอะครับทุกคน
Well, it might only be a pre-season tournament, but it's always special to come out on top.
สุดยอด จริงๆครับ
And you can see just how happy the players are.
นักข่าวมาดู แมตช์นี้สนุกนะครับทุกคน
Look at those celebrations.
ผมว่าสนุกมากเลยแมตช์เนี้ย <laughs> โอ้ย กล้องหลังเราพลาดบ่อย ด้วย
Well, they certainly weren't going through the motions.
ได้ถ้วยครับ
It meant a lot to them,
นี่ก็
and now they're about to receive their prize.
ถ้วยเล็ก ถ้วยน้อยก็เอานะครับ
Well, it doesn't matter how important the competition is, you always want to win, and that's what they've done here.
เอา หมดครับถ้วย ชูถ้วย เลย เพื่อน
And the trophy lift
นั่นแหละ
is always something to savour for the players involved.
สวย สวยคว้าถ้วยเรียบร้อย
Here we go now.
โอ้ยสุดๆจริงๆครับไอ้พวกนี้นี่
A pre-season success story.
เอะอะก็ถ้วยเอะอะก็ถ้วย แล้วครับ
Well, it's a good habit to have, Derek.
สอง แชมป์แล้วสามแชมป์แล้วครับ
Keep lifting those trophies.
ขับโอ้โห
It's a great start for them.
triple แชมป์ครับทุกคน
Certainly have applied themselves
มันคนละ season มันเกี่ยวเออ
in this particular tournament.
triple แชมป์ถูกแล้วใช่ไหม
And the celebrations now in full swing.
ไม่รู้นะครับเป็น triple แชมป์หรือเปล่า ฮ่าฮ่าถ้วยอีกแล้วครับ นี่ถ้วยอีกแล้ว
And now the players get to relax a bit and enjoy having the pictures taken.
สำหรับแมตช์นี้ ก็ คว้าถ้วย อีกแล้วนะครับทุกคน
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they?
เป็นถ้วย ยุโรป คัพนะครับ
Certainly ones to show the grandchildren.
แมตช์นี้โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคนนะเจอกัน part ต่อไปนะครับ สำหรับ part นี้ก็ bye bye นะครับ ถ้วยอีกแล้วครับนี่ได้ถ้วยสะสมถ้วยเหลือเกิน <laughs> ยอดมากๆสำหรับ Red Bull Salzburg นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกัน